ครับสวัสดีเช้าเช้ากันนะครับผมวันนี้ก็ตื่นแต่เช้าครับ มาดูบรรยากาศ เช้าครับเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วนะครับ โคกหนองนา น้ำเป็นสีเขียวมรกตเลยครับ FC ครับ เช้าแล้วครับหมอกเต็มไปหมดเลยนะครับไม่รู้ว่าเป็นหมอกหรือเป็นPM 2.5 ครับ FC ดูบรรยากาศ แล้งเรานะครับ เขาไผ่เราตายหมดนะครับ FC น้ำท่วมนะครับ ไม่เป็นไรครับก็น่าจะจัดสางไว้ให้เรานะครับ FC นะครับ วันนี้ก็ตื่นเช้าหน่อย น้ำลดนะครับลดเยอะปีนี้รู้สึกลดเยอะครับขนาดเติมน้ำบ่อบาดาลนะครับ FC ผมก็ไถที่นะครับ3ที่ที่แล้วไถที่ไว้ครับ หมักฟางครับหมักฟาง เนี่ยเราลงไปดู เดินดูชมต้นไม้กันนะครับเป็นยังไงบ้าง นี่สิครับ กล้วยออกเครือแล้วครับ เครือสองเครือ ครับ รอบๆบ้านนะครับสักโอ้สักโตดีครับ เข้าหน้าแล้งก็เริ่มจะเข้าแก่นนะครับเพราะเขาจะสร้างแก่นหน้าแล้งนะครับเพื่อเขาจะบีบน้ำให้เป็นลายนะครับ FC แล้ว รอบๆบ้านเรานะครับ ก็เป็นพยุงไหหลำครับ FC พยุงไหหลำ นะครับ มีอยู่18ต้นนะครับ FC นะครับ18ต้น ก็ปลูกไว้ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ ตัดต้นให้เป็นไม้ทรงพุ่มเอาครับ FC เนี่ยอันนี้พยุงไหหลำครับมีสักกล้วย กล้วยสองเครือครับ สูงต้นกล้วยนี่ ไม่ค่อยได้น้ำมันก็เลยนั้นนะครับเมื่อคืนนี้รดน้ำรู้สึกว่าใบชุ่มขึ้นนะครับ สายเดิน ดอกไม้แล้วก็มีครับ ไอ้นนเจ๊เรา บรรยากาศเช้าๆนะครับ ซีทุกคนบรรยากาศเช้าๆคืนนอนที่นี่ ตาโล่ช่วยแม่เอาหญ้าออกครับ ด้านหน้าก็จะเป็นฝรั่งครับ FC ฝรั่ง คนไปดูแดงอันนี้ซุ้มพยุงไทยนะครับ พยุงไทยของเรา ครับแล้วก็เป็นสายหยดนะครับเป็นสายหยดของเราน้ำเป็นสายหยดแล้วก็เปิดปั๊มแล้วก็น้ำ ตลอดนะครับเปิดครั้งเดียวเดี๋ยวก็จะเปิดอีกรอบครับฝรั่งปลูกไว้กินครับประมาณสัก300กว่าต้นนะครับฝรั่งนะครับ นี่ก็เป็น ประดู่แดงครับ นี่ก็ยางนาซุ้มยางนาเราจะอยู่ด้านหน้าครับ ทางเข้า ไถ ที่เราไว้ครับ ไถกบไว้นะครับฟาง ปีนี้ไม่ได้เอาฟางขึ้นเลยนะครับไถกบเลยไม่มีเวลาทำครับ รอบๆเรา นี่ก็เป็นมันเบอรี่ครับมันเบอรี่ นี่มันเบอรี่ปลูกของกินไว้ครับปลูกไว้บ้าง FC ปลูกไว้บ้างของกินเรานะครับต้นของเราหูสูงแล้วครับไป ยางนาครับ เดินไปดูด้านหน้าครับ สองฝั่งครับ มันจะปลูกสลับฝั่งมันจะมียางนากับ สักนะครับ ยางนาสักแล้วก็พยุงไอ ประดู่แดงนะครับตรงนี้ก็จะเป็นซุ้มทางเข้าของเราครับ FC นะครับบ้านเรา มันก็จะเป็นสีแดงนะครับเอาไว้ มาเป็นที่นอนพักนะครับทำเกษตรนะครับ ว่างจาก ทำร้านเสื้อเรานะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปถ่ายทางตรงคลองไส้ไก่ไอทาง สวนไผ่ให้ดูนะครับ FC เนี่ยก็เป็นคลองเราน้ำก็แห้งหมดแล้วครับเสียดายครับพยุงไทยเราน้ำท่วมตายหมดเลย ถ้ามันล้มนะครับมันล้มแล้วเอาขึ้น นะครับรากมันก็ตายครับ ประมาณตายกันหมดเลยครับ FC เห็นไหมครับตายกันหมดเลย ผมจะไปทำอาชีพ ทาง นั้นได้ดูนะครับถ่ายนี่ก็ทางด้านหน้าเราครับ ประตูแดงเราเริ่มโอ้โหสวยขึ้นต้นสูงมากครับประตูแดงครับนี่ครับ ดูสิ สูงครับ แล้วก็ติดถนนนะครับติดถนนใหญ่เรานะครับเส้นนาคันหนึ่งนะครับ นู่นเขาฝั่งทางนู้น นาคันหนึ่งก็ฝั่งทางนี้ครับ FC ติดถนน ก็มีสักนะครับสักเรา เป็นไม้ตัวนี้เราต้องเก็บไว้สักนู่นครับสวนไผ่เราฝั่งทางนู้นนะครับ FC สวนไผ่ บรรยากาศดีมากครับ FC บรรยากาศดีมาก ไปเดี๋ยวเราเดินไปดู ด้านในตรงสวนป่าครับเดี๋ยวผมพาไปเดินดูรอบเดียวเลย ครับไปทาโร่เร็ว นุ่นทาโร่ครับ เจ้าทาโร่ ไว้กินครับเนี่ยน้อยหน่าไอ ฝรั่งครับใช้เมล็ดปลูกครับ ได้กินรอบนึงแล้วครับนี่น่าจะเริ่มออกดอกอีกแล้ว FC ทำไว้ครับ อันนี้มันก็จะเป็นอุโมงค์นะครับ ตรงเนี้ยเดี๋ยวเราไปดูอุโมงค์ตรงสัน บ่อนะครับ ตรงรูปหัวใจนะครับ ที่สวนก็วางระบบทั้งหมดนะครับวางระบบท่อ สายยางทั้งหมดเลยรอบทั้งหมด15 ไร่นะครับ แต่ฝั่งทางไผ่ยังไม่ได้ทำนะครับฝั่งทางไผ่ นี่พยุงเราครับสูงครับภายใน3 ปีครับพยุงเกิดดีครับนี่ก็ไผ่เราครับ ไผ่ก็ลำเกิดลำเป็นบางลำนะครับสางให้เรานะครับ โหตายเกือบหมดครับ FC นู่น ครับ FC ครับ นี่ซุ้มเรานะครับ มาดู เริ่มใหญ่เริ่มโตแล้วครับ FC ครับ สักครับ อันนี้มะฮอกกานีครับ ผมก็จะปลูก เหมือนเขาครับ1 2 3 4 แถวครับ slope ลงมาครับเดี๋ยวเราค่อยสางครับเราต้องคัดเอาต้นที่มันสวยๆครับไว้ครับปลูกทีเดียวนะครับปลูกแล้วเราค่อย มาคัดเอาครับว่าเราจะต้นไหนไว้ต้นเนี้ย ครับต้นนี้ครับเอาไว้แน่นอนครับเนี่ยอย่างนี้ครับสีกำไม่หุ้มแล้วนะครับสัก นี่ครับกำไม่หุ้มแล้วสักครับมา2 ปีกว่า3 ปีนะครับ นี่ครับ ใบของเขาครับ นี่สักนะครับ สัก มะฮอกกานีครับมะฮอกกานี ครับมะฮอกกานี การปลูกป่าผมก็จะเอาใบใหญ่ใบเล็กไว้ด้วยกันครับ มันน่าจะอยู่เหมาะสมที่สุดครับที่ว่าจะปลูกคู่กันก็คือมะฮอกกานีกับ สักนะครับ FC มะฮอกกานีกับสักนะครับ เพราะมันจะช่วยกันยันขึ้นนะครับเราต้องการลำต้นที่มันตรงนะครับ ไผ่มันหายไปหมดครับ เดี๋ยวผมต้องมาสางออกครับเขาน่าจะสางให้เรานะครับ FC รอบๆฝั่งทางโน้นผมก็ เริ่มฟันลงแล้วครับไอ้กระถินเทพานะครับเพื่อให้สักมันขึ้นนะครับ FC ครับกระถินเทพาที่ผมปลูกไว้ กันดินสไลด์นะครับรอบที่ครับ เดี๋ยวเราก็ มากวาดนะครับ ทำถนนให้มันโล่งครับทำถนนให้มันสะอาดเดิน อันนี้ยังไม่ได้ทำนะครับ นกเยอะครับนก เอี้ยงสีดำ นกได้เยอะแยะหมดเลยครับ FC ว่างแล้ว นะครับนี่ครับมีนกมาให้เราดู ครับนาก็จะมีอยู่1บิ้ง2บิ้ง3บิ้ง4บิ้งนะครับ5 6 7 8บิ้งเล็กๆนะครับ FC เราก็จะขุดรอบที่นะครับคันดินข้างนอกนะจะสูงเท่าถนนเลยนะครับทำรถวิ่งได้รอบที่เลยนะครับ FC นะครับ หมอกลงหนาครับหมอกโอ้โห หมอกครับ FC หมอกลงหนาครับ หญ้าแล้ว ต้นไม้ก็เริ่มผลิใบเพื่อที่จะแทงรากแล้วนะครับเห็นไหมครับถ้า ต้นไม้มันออกดอกก็คือรากมันเดินนะครับ สี่ทุกคนนะครับไผ่ตายครับไม่เป็นไรครับก็เอาเหลือที่ไว้ครับมันจะได้โล่ง นะครับเขาน่าจะจัดสรรให้เรา ถนนก็ประมาณสัก10 เมตรนะครับ รอบขอบบ่อนี้ครับ FC จากขอบบ่อไปครับถนนเส้นนี้ใหญ่ ข้างล่างก็จะเป็นมะฮอกกานีทั้งหมดนะครับที่อยู่ตามคันนานะครับ เพราะว่ามะฮอกกานีมันจะสูงยาวชะลูดนะครับมันสามารถทำที่ทำนาได้นะครับ แล้วใบมันเล็กนะครับเวลามันร่วงมันก็ไม่มีปัญหา แต่สักผมจะอยู่ไว้ด้านในแล้วก็เอามะฮอกกานีขึงมันไว้ครับมันอาจจะมีปลิวบ้างครับเนี่ยสักใบสักครับ โซลาร์เซลล์เราอยู่ที่นู่นนะครับ FC ก็มาทำ สร้าง ฐานไว้นะครับสร้างแผนสร้างรากไว้นะครับว่าเราจะมาทำอะไรกันต่อนะครับ สีทุกคนนะครับผมก็มาสร้าง ไว้ให้น้องแจนนะครับ ต้นไม้เราก็คงจะไม่ได้ใช้อาจจะได้ใช้นิดๆหน่อยๆบางส่วนนะครับบางพื้นที่ บางพันธุ์นะครับ แต่ไหนที่มันใช้ระยะยาวก็เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ FC เช้าของเรานะครับ มันก็เป็นทาง รอบหมดนะครับ FC ครับ นู่น มาสะดวกครับ ก็มามีมาปลูกไว้ก็มี กรงของกินแล้วครับ นี่ก็มะกอก บ้านนะครับ มะกอกนี่ก็เป็นโอ้โหนี่ครับเจ๊มาดู ปลูกไว้ได้3ต้นนะครับ ขี้เหล็กครับ เดี๋ยวก็จะเก็บแล้วนะวันนี้นะครับขี้เหล็กนะครับ เก็บแล้วก็ไปต้มไว้แล้วใส่ถุงไว้แกงนะครับโอ้3ต้นนะครับ นี่เป็นซอยกลางนะครับ FC ซอยกลาง ไปเดี๋ยวเราเดิน รอบเลยแล้วกันนะครับมาเดินรอบตรงนี้ ถนนกว้างครับ อนาคตต้นไม้มันโตเดี๋ยวมันก็ทึบหมดครับเนี่ยซีเดี๋ยวผมก็ปล่อยน้ำมาเห็นไหมครับผมเปิดครั้งเดียวน้ำชุ่มแล้ว เดี๋ยวเช้านี้เปิดอีกรอบนะครับ ผมเดินระบบท่อทั้งหมดนะครับ มี ท่อยางท่อเมนใหญ่นะครับ2 นิ้ว ปั๊มจากสระนะครับเพราะว่า บ่อบาดาลนี้เอาไว้ใช้ในบ้านแล้วก็เอาลงผมจะเอาลงในสระนะครับเพื่อจะให้มีอาหารปลา โดยใช้ขี้ปลาครับปลามันก็จะขี้กันให้อาหารปลาแล้วก็เรามาลดต้นไม้เราให้ปุ๋ยด้วยนะครับ ธรรมชาติของเราครับ ค่อยๆ ค่อยๆฟื้นฟูมาครับ FC นะครับดินตรงนี้มันก็จะเป็นดินทรายนะครับ บ่อเรา น้ำ เสียดายครับไอ้แหนแดงมันน้ำมันแห้งก่อนนะครับ ผมเปิดมาน้ำมันก็มานะฮะมันเป็นจุด ไม่เป็นไรเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดให้เป็นชื้นๆไว้ครับ FC นะครับช่วงนี้หน้าแล้งก็ ให้น้ำเยอะก็ไม่ได้ครับรากจะเน่านะครับ ให้เบาๆนะครับเพราะว่าอีกอย่างนึงคือต้นไม้นี้มันจะ สร้างแก่นช่วงหน้าแล้งครับ หน้าฝนมันก็จะดูดน้ำขึ้นไป ทำให้มันโตนะครับ แห้งหมดเลยครับปีนี้แห้งเร็ว เดี๋ยวเพื่อนบ้านของเราฝั่งทางโน้นนะครับของเราล้อมรั้วครับ เราล้อมด้านหลังนะครับกับด้านฝั่งทางโน้นครับ FC ทางเดินเราเดินได้ครับเดินรอบนะครับ FC ครับ ต้นไม้มันก็มีโตบ้างเล็กบ้างปนกันไปครับ นะครับ แล้วก็รอคัดเอาต้นที่มันสวยๆไว้ครับ นี่ลูกของกฐินเทพาครับเดี๋ยวเราหน้าฝนจะย้ายไปปลูกดัน ทาง นู้นนะครับ ยูคาลิปตัสนะครับดันไปทาโร่ครับ เราชอบครับทาโร่ชอบมากเลยมาที่โคกหนองนาครับ ชอบวิ่งชอบเล่น นี่ครับ รอบนอกแล้วก็ทั้งหมดก็จะเป็นมะฮอกกานีนะครับทั้งหมดเลยเขตเพื่อนบ้านนะครับห่างเพื่อนบ้านก็ประมาณ2 เมตรนู่นนะครับด้านล่างนู่นนะครับ นู่นห่างเพื่อนบ้านประมาณ2 เมตรนะครับออกมา นี่ครับ นี่กฐินเทพาเราครับมันก็ลูกมันก็ร่วงออกมานี่ครับเดี๋ยวเราค่อยเอาไปปลูกครับหน้าฝนครับเริ่มโตแล้ว นี่มะฮอกกานี เราก็ล้อมได้แค่นี้ครับอันนี้ยังไม่ได้ล้อมเดี๋ยว เก็บทุนก่อนครับ อันนี้ก็เป็นสวนอุโมงค์ ฝั่งนี้ทิศตะวันตกนะครับนี่ทิศตะวันตก ทิศตะวันออกที่นู่นครับตะวันกำลังขึ้นนะครับดวงอาทิตย์กำลังขึ้น นี่ครับอันนี้น่าจะเป็นกฐินนรงค์นะครับเนี่ยกฐินนรงค์ต้นนี้ นี่กฐินเทพา น่าจะปนกันมาครับ FC น้ำแห้งครับน้ำแห้ง สุดๆเลยปีนี้ครับผมว่าน่าจะแล้งมากๆปีนี้นะ FC นะครับนี่มะกอกนี้เรา โตบ้างเล็กบ้างไอเล็กบ้างนะครับ ปลูกรอบที่นะครับมะกอกนี้ นะครับ นี่ดูครับต้น กำไม่หุ้มแล้วครับ ส่วนที่เราก็นู่นนะครับนู่นสายที่เขาเลี้ยงวัวนู่นนะครับ ผมปลูกก็ประมาณห่างจากเพื่อนบ้าน2 เมตรนะครับยกคันที่มาแล้วก็มาปลูกเอานะครับ FC เดี๋ยวเราจะได้มีปัญหาเพื่อนบ้านนะครับ นู่นพระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับแดงแจ๊นู่น สีขาวๆนู่นเห็นไหมครับพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว นะครับ โอ้ต้นนี้ใหญ่ครับ ต้นนี้ใหญ่มากนะครับเนี่ยค่อยๆมันจะมีนี้ผมก็ตัดออกครับมันจะเป็น มอกนี้มันชอบเป็นก้านออกมาครับก็ตัด ไปเลย FC ไปทาโร่เร็วลูกนู่นครับทาโร่เร็วเดี๋ยวเขาจะกัดเอามาลูกมา ไปเร็ว ก็มีหญ้า เราก็คุมไว้ครับ ตอนนั้นผมจะตัดมันนะครับหญ้าตัดให้มันแตกครับ ตัดให้มันแตกเยอะๆมันจะได้คุมที่เราไว้เวลาฝนตกมาเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีการชาล้าง เดี๋ยว เวลาคงที่แล้วเราก็จะต้องซื้อดินมา ถมถนนใหม่นะครับ นกครับ FC นก น้ำมันแห้งครับแหนแดงแหนแดงมันเลยติดดินไปหมดเลยครับนู่นแหนแดงทั้งนั้นเลยครับ แหนแดง เดี๋ยวมันก็ฝังไว้ตรงนี้นะครับมันก็จะเกาะความชื้นอยู่ แล้วเวลาหน้าฝนมาฝนตกมาเดี๋ยวมันก็จะ ขึ้นมาเองนะครับแหนแดงนะครับ ต้นไม้เรานะครับสิ เราปล่อยให้มันรกอย่างนี้ครับ ปล่อยให้มันคุมหน้าดินไว้ครับมัน หน้าร้อนมา แดดปะทะมันจะได้ไม่ระเหยครับ ดินนะครับ น้ำเราก็ชุ่มชื้นอยู่แบบนี้ครับต้นไม้เราก็ได้ นะครับ ก็รอบนี้ด้านหลังนะครับทิศตะวันตกของเรา ขนมก็รอบ หมดนะครับ อีกสัก2 ปีปี2 ปีเนี่ยมันก็ไม่มีแล้วครับถ้าต้นไม้มันโตนะ FC ด้านหลังสวยครับ นะครับพยุงก็มีฝั่งนี้ เอามาปลูกไว้ครับ FC ทุกคนโอเคครับผม ยังไงผมก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับคลิปนี้นะครับ โอเค ยังไงเดี๋ยวผมจะไปถ่ายตรงสวนไผ่ให้ดูนะครับ FC ครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม